ก็เปิดเครื่องนะเปิดตัวนี้ก่อน แล้วก็ตัวสวิตช์ตัวนี้
UPS แล้วก็สวิตช์
จ้ะแล้วก็จะเครื่องก็จะเปิดหน้าจอโชว์
เครื่อง ครับ
เราก็กดคำว่า SST
SST
แล้วจะมีข้างเครื่องมันจะเขียนที่ว่า test
คืออะไร อ๋อ
ถ้ากดตัวนี้เรา test
ใช้ทำอะไรครับตัวนั้นตัวปุ่ม
ก็เนี่ยก็เริ่ม test นะปุ่ม test
อ๋อปุ่ม test
จ้ะจะอยู่ข้างเครื่อง
อืม
แล้วตัวนี้เราก็มาเซตดูที่ว่าเราจะรับผู้ใหญ่เด็กโตหรือว่าเด็กกลางแล้วก็
อืม
มันก็มีให้เราเลือก
ตัวนี้อ่านว่าอะไร adult
แล้วก็
Adult
ถ้าเราจะเลือกปุ่มตัวนี้เราเลือก
ผู้ใหญ่
อันนี้คือ adult นี่เด็ก
อ๋อปุ่ม
neonate อันนี้เด็กโต
อ่า
เอา
อืมฮึ
นี่คือ neonate เด็กเล็กส่วนใหญ่เรารับ
นี่เด็กเล็กอ๋อ
adult อยู่แล้วโอเคเราก็
ครับ
accept เอ๊ะต้องถามดาวออก ครับเนี่ยก็ตามขั้นตอนครับ มันจะมีคำสั่งให้ทำคือ connect circuit ตัว inspire คือตัวนี้
Connect อ่าฮะ อือฮึ inspire
แล้วก็กลับหม้อน้ำ without humidifier คือหม้อน้ำ
อือฮึครับ Humidifier
ทำตามขั้นตอน
อือฮึ
ส่วน
นี่คืออะไร ถอดออกทำไม
ก็เนี่ยคือขั้นตอนการ test
เขาให้ทำอ๋อ
คือเราต้องทำตามคำสั่ง
หลังจากที่เสียบอยู่ก็จับมาต่อกันอย่างนี้
ใช่ แล้วก็ ทุกอย่างต้อง accept เครื่องถึงต้องทำตามสั่ง
อือฮึ
ก็ทำตามสั่งใส่บล็อก Y บล็อก Y
อือฮึ
accept เหมือนเดิม เครื่องมันก็จะ run test ของมัน
อือฮึ
คือต้องให้มันผ่านทุก6ขั้นตอนนะคะ
อืม
ถ้าไม่ผ่านเราก็ต้องมาดูว่าตัวไหนมันไม่ผ่าน
อืม
คือต้องผ่านเท่านั้น
ตัวไหนมั่ง SS Flow Sensor Test
ใช่ flow sensor
Circuit Pressure Test
circuit tester
Circuit Leak
ทำทั้งหมดเลย6ขั้นตอน
Expiratory Filter Circuit Resistance Compliance Calibration 6ขั้นตอนต้องผ่าน ใช้เวลากี่นาทีช่วงนี้
มันก็แล้วแต่เครื่องนานอยู่ตอนแรกจะนาน
อ๋อแล้วแต่เครื่อง อ๋อ
สักน่าจะประมาณ1นาที
1 นาทีไม่นานรอได้
1 ถึง 2 นาที5
ระหว่างนี้ มีอะไรถามเพิ่มเติมไหม
แล้วก็ตามขั้นตอนนะครับ connect humidifier คือเอาเข้าไปเหมือนเดิม
ให้ connect กลับที่เดิม
ครับ
ที่ตัวหน้า
คือ connect ใส่หม้อน้ำ
ครับ
แล้วก็แปลศัพท์ภาษาอังกฤษยากหน่อย
อือฮึ
accept ตามสั่ง ระหว่างเครื่องมัน test มันก็จะ testing กำลัง test
อือฮึ
อย่าง circuit ถ้าสมมติว่ามันขึ้นอยู่ระหว่างนี้โอเคผ่านแน่นอน แต่ถ้าเราวิ่งแล้วมันลงมาปุ๊บอย่างเงี้ยแสดงว่า fail ใช้ไม่ได้ ถ้าโชว์อย่างนี้คือไม่ค้างเลย ไม่ลงมาเลยคือจะใช้ได้แล้ว
อืม
นี่ก็ต่อ connect S from partial เอาตัวนี้คือตัวนี้ ตัวนี้คือ X จากผู้ป่วย ก็คือให้เอาออก
อือฮึ
disconnect
Platform partial ดึงออกแล้ว แล้วก็กด
กด S accept
ตัว accept ยอมรับ
แล้วก็ connect to คือ from partial คือ
อือฮึ
connect ใส่เข้าไปเหมือนเดิม
กลับคืนเหมือนเดิม
แล้วก็ accept ทุกครั้ง
เรามีหน้าที่ทำตามเครื่องบอก
ทุกเครื่องมันจะมีคำสั่งให้เราทำตามเครื่อง
ผ่านแล้ว4ขั้นตอน ในขั้นตอนที่5
Unblock line เอา
unblock
block line ออก
line นำออกแล้วก็ accept เสียงลมดูดหรือ flow
ใช่ คือเครื่องมันจะดูดจากข้าง
อัดออกไปใช่ไหม
ใช่
ปิดกลับ
Block line นะ ตามขั้นตอนตลอด ทำตามขั้นตอน เราทำตามสั่งเครื่องตลอด
ลมได้ เครื่องหล่นแล้วถ่ายดีกว่าเดิม <laughs> ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว compliance calibration
Unblock line เอาอีกครั้ง
unblock line อีกสักรอบ ยอมรับ
นี่ก็ถือว่าเสร็จทุกขั้นตอน มันก็จะถามว่าเราจะ restart อีกไหม ทำอีกไหม เราไม่ทำแล้ว เราผ่านแล้ว
Restart SS อีกไหม exit
คือออก เราก็ออก
ก็คือออกไปจาก
จาก
SST
นี่คือใช้ได้แล้ว
ใช้ได้แล้ว มีอะไรถามพี่เขาอีกไหม ไม่มีครับ